ไอ้ Rewind นี่มันมีความรู้สึกว่าตัวเองเป็นศิลปินว่ะสุดยอดสุดยอด
พี่บิ๊กเป็นไงครับวันนี้
เหนื่อยนะเหนื่อยมากเลยแต่มันไม่ใช่แค่นั้น
จับกระสึกฉันคงเลวสิ่งดี เลวโคตรเลว
สวัสดีครับ วันนี้โคตรรีวิวนะครับ พิเศษมาก ๆเราจะพาเพื่อน
สุด
ๆ ไปฟังดนตรีย้อนยุคเพลงไทยสากล 80 ในเมื่อยุคนี้เขาดัง 90 นะครับ เราย้อนไปกว่านั้นเราไป 80 เลยนะครับ กับวง Rewind นะครับ ซึ่งหลาย ๆ คนอาจจะงงนะว่า Rewind คือใคร
ๆใช่
Rewind เนี่ยคือตั้งต้นคือตั้งใจจะเล่นเพลงไทยสากลยุค 80 เท่านั้นนะครับ ก็คอนเซปต์ของวง Rewind มีแบบนี้ก็เลยชื่อ Rewind Rewind มันเหมือนย้อนกลับไปสู่อดีต
โอเค
แต่ถ้าพูดสมาชิกในวงเนี่ย ทุกคนอ๋อกันแน่นอน ก็จะมี
เช่น
พี่บิ๊ก ศรุตนะครับ พี่ปึ่งนะครับ จาก Soul After Six
โอ้โห อย่างดัง
นะก้อนหินละเมอ ก็มีพี่ป้องด้วยดิบิ๊กแอป ปั้นปึงนะ แล้วก็มีพี่จุ๋มอัจจิมา คนนี้นี่คือ 80 ตัวจริง
เพลงอะไรนะครับ
ผู้ชายขี้อาย
อยู่บ้านเรือนเคียงกัน ทุกทุกวันแอบมองเมื่อฉันเดิน
แล้วก็คนสุดท้ายเนี่ยที่ทุกคนรู้จักในวงการโปรดิวเซอร์แล้วก็ music director ในคอนเสิร์ตใหญ่ ๆ นะครับ ก็คือพี่อั๋นเล่นคีย์บอร์ดอยู่ ก็จะเป็นคนก่อตั้งวง Rewind ด้วย ถาเรามีโอกาสืเนี่ย
อ้ ม
เดี๋ยวเราจะลองคุยกับพี่อั๋นดูว่ามีความรู้สึกยังไงถึงก่อตั้งวงนี้เนาะ
ครับ
ยังไงต้องติดตามวง Rewind ให้ดีนะครับ ผู้เล่นแต่ละคนนี่คือชั้นนำของประเทศครับ
โอ้โหสุดๆจริงๆครับผม
วันนี้ดีใจมากๆที่ได้มาร่วมเล่นนะครับนะแต่เดี๋ยวก่อน มีแขกรับเชิญด้วยวันนี้
เป็นแขกเหรอครับ
เป็นแขกรับเชิญแต่ว่าเป็นคนไทย เป็นคนไทยที่มีชื่อเสียงมากๆนะเขาชื่อสุเมธ
อ๋อ โอเคครับผม โอ้โห
พี่สุเมธ and the ปัง
นี่สุดยอดแล้ว
วันนี้ the ปังไม่มา มี the เหี่ยวอยู่ตรงนี้
อ๋อไม่ปังแล้ว
นะ
ต้องโกยครับผม
นะครับ ก็พี่สุเมธจะมาแจมกับพวกเราด้วย จะมาเล่นดนตรีกับพวกเราด้วย งั้นวันนี้เพียบๆเลย
เปรียบรักในใจ ซื่อและใจภักดี เนื้อคู่ ถึงอยู่แสนไกลก็ไม่คลาดคลา มุ่งหวัง สมรักอุราไม่ว่าใครใคร หากไม่ใช่ผู้ครองแท้จริง จากกันยังยิ่งอะไร
รักข้ามขอบฟ้า รักคือ ชื่อภาษา สวรรค์ ใจ คนละดวง ต่างเก็บอยู่คนละส่วนไม่ห่วงค่าไม่
เหมือนเป็นคนอื่น ที่เธอไม่เคยสนใจ เหมือนเป็นเพียงสิ่งที่เธอคุ้นเคยแต่มองข้ามไป ใจเพียงด้วยรักและความห่วงใย ฉันนั้นให้ทุกอย่าง อยากให้เธอ เจอแต่วันที่ดี ดังๆหน่อยดิ ขอบคุณครับ ฝากหัวใจ
เอาเสียงไปไหนเสียง
ให้กันเอาไว้ก่อน ที่เราจะต้องห่างเหินไป เพื่อว่าเรา ลำบากอยู่หนใด หัวใจก็ยังมีคน ดูแล อาจจะมีบางคราวเราพบใครใหม่เกิดหวั่นไหวไปตามประสาคนไกลกัน แต่เรายัง มีใจกันไว้ไม่หวาดหวั่นทนไม่เหลือดวงใจที่คิดเพื่อใคร
ตอนนี้เราก็มาอยู่กับหัวหน้าวงแล้วก็เลขานุการวงของ
เลขาการของเรา
Rewind นะครับ <laughs> ก็อยากจะทราบความรู้สึกที่ก่อตั้ง Rewind มีความคิดยังไงถึงอยากก่อตั้งวงนี้ขึ้นมา
ต้องบอกอย่างนี้เลยนะฮะ คือผมเนี่ยเป็นนักดนตรีที่หัดเล่นดนตรีหรืออะไรต่างๆในยุคของ 80 นี่มันจะมีทั้งเพลงไทยและเพลงสากลในยุคนู้นที่ต้องบอกเป็นตลาดเพลงที่ค่อนข้าง เบ่งบานในยุคกลางๆนะฮะยุคที่สุดขีดเนี่ยจะเป็นพวก
ครับ
90 2000 อะไร
ครับอือฮึครับ
ก็ว่ากันไปนะแต่ 80 นี่คือมันตรงกับยุคเราไม่ว่าจะเป็นพวก
อา
Innocent Grand X หรือว่าอะไรต่างๆ ยุคนู้นนี่คือเราแกะเพลงพวกนี้มาเป็น inspiration ของเรานะฮะไม่ว่าจะเป็น
อืม
พี่พีรสันจวบสมัยมือคีย์บอร์ดยุคนู้นสลายุทธสุปัญโยแห่ง
ครับ
Grand X หรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วเขาก็คือเหมือนกับเป็นอาจารย์เราบ่มเพาะเรามาจนถึงเรามาเป็นนักดนตรีตอนนี้แล้วก็มาเป็น
ครับ
music director เป็นโปรดิวเซอร์ของคอนเสิร์ตต่างๆในขณะที่เราพัฒนามาถึงจุดเนี้ยเราก็ไม่เคยลืมรากฐานของเรา
อืมครับ อืมครับ
วันนั้นเราก็นึกขึ้นมาได้หรือเราก็จะนึกถึงวันที่เรายังใส่ขาสั้นอยู่ที่โรงเรียนมัธยมแล้วก็เล่นเพลงต่างๆเหล่านี้นะฮะผมก็คือเป็นมือคีย์บอร์ดแล้วก็เป็นที่ปรึกษาของ
อะฮะ ฟังเพลง 80 เล่นเพลงครับ
Soul After Six ด้วยปึงนี่แหละเลขาธิการของพรรคของเรานี่แหละแล้วเขาก็มีความคิดว่าพี่ ผมอยากจะทำวงสักวงหนึ่งเอาไว้แบบ warm up สำหรับจะได้ไม่ลืมกันถ้าเล่นเพลงแต่ soul อย่างเดียวเนี่ยมันก็จะน่าเบื่ออะไรเงี้ยใช่ไหมปึงเขาก็มาชวนบอก
ครับ อืม
เฮ้ยผมก็เล่นหลายวงแล้วนะอะไรเงี้ยมันจะโอเคเหรออะไรเงี้ยคุณมีแนวคิดยังไงอ๋อผมเล่นเพลงไทยในยุค 80 เนี่ยคลิก
อาคลิก
ตอบโจทย์มากเลยก็เลยแบบ
โอ้คือเพราะว่าพี่อั๋นก็ชอบอยู่แล้ว
ใช่
นึกถึงภาพขาสั้นขึ้นมาทันที
ใช่พ
<laughs>
อเขาบอกมาปุ๊บ content ข้อมูลต่างๆแบบพรั่งพรูมาเลย
มาเลย ครับ
นักดนตรีต้องเป็นใครบ้างแน่นอนต้องมีเจ้านี่คนหนึ่ง
นี่ครับพี่ปึ่งนะครับ
ไอ้เจ้าบิ๊กคนหนึ่งและทีนี้รักนักดนตรีหลายๆคนรวมทั้งคุณด้วย
ครับ ครับ <chuckles>
ก็เป็นคนที่ผ
ขอบคุณมากครับให้โอกาสเจฟครับ
ม recruit มาอะไรต่างๆเหล่านี้ซึ่ง Rewind จนมาถึงตอนนี้น่าจะสักประมาณปีถึงปียัง
ปีกว่าๆแล้วครับ
ปีกว่าๆแล้ว
ปีนิดๆนะฮะผมถือว่าผมมีความสุขมากนะฮะนับครั้งที่เล่นได้แต่ว่าทุกครั้งที่เล่นนี่เหมือนกับเรามีความสุขแล้วเหมือนกับเราย้อนวัย
ครับ ครับ อืม
ในสิ่งที่เรารักมากๆมีความสุขสุดๆหรือปึงว่าไง
ครับ ได้เล่นอีกโอ้โฮโอเค
คือ
แล้วพี่ปึ่งครับ
ต้องขออนุญาตเสริมว่าเวลาเราเล่นกันใน
ครับ
Soul After Six เนี่ยพี่อั๋นเนี่ยจริงๆแล้วเป็นคนเปิดขึ้นมาเลยท่านประธานของเราเนี่ยจะแบบว่ามีเล่นกุ้งกิ้งนะจำได้ไหมเพลงอะไร
<laughs> อ๋อ
จะ
โอเคครับ
เล่นกันอย่างเงี้ยกุ้งกิ้งบางทีเล่นมันขึ้นมาเป็นเพลงพี่แจ้อย่างเงี้ยติ้งติ้งติ้งขึ้นหัวมันนิดนึง
ครับ อา
จำได้ไหมไอ้ทายกันสิ
แล้วให้เราทาย
พอแล้วก็เล่นกันอยู่อย่างนั้นนะอันนี้พอมันก็เหมือนกับเป็นการรื้อฟื้น
<chuckles> ครับ
ให้เราคิดถึงนะผมก็เลยพูดกับพี่อั๋นว่าพอพี่เล่นเพลงนี้ขึ้นมาก็ทายกันด้วยความสนุกสนานแล้วก็นึกไปถึงว่าผมจำได้ตอนนั้นเนี่ยผมเนี่ยใส่ขาสั้นขึ้นรถเมล์ไปกับเพื่อนไปซ้อมแถวๆจรัญสนิทวงศ์
ครับ อา เออครับ
กับเพลงนี้นั่นนะฮะมันก็เลยเรียกว่าเล่นแย่กันไปในวงแย่กันไปจำกันได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ๋อ มันเหมือนเพลงเล่าเรื่องอยู่ใช่ไหมครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมาได้มีโอกาสมาเล่น Rewind ได้รวมตัวกันมีน้องๆด้วยมีพี่จุ๋มด้วยเล่นแต่ละเพลงเนี่ยถึงแม้ว่าเพลงนั้นเราอาจจะไม่เคยเล่นในสมัยนั้นไม่เคยแกะเล่นแต่ว่าเราจะนึกออกเลยว่าณวันที่เราฟังเพลงนั้นนะเราทำอะไรอยู่
ครับ ครับ อื
Yes
เนี่ยฮะตรงนี้มันก็คือว่า
มครับ อืม
ทุกคนแม้กระทั่งพี่อั๋นปึงบิ๊ก
ครับ ครับ
พี่จุ๋ม
ครับ
มันมี story ที่จะคุยกันต่อเยอะ
อา มันเหมือนให้เพลงเล่าเรื่องนะครับ
เยอะนะฮะ ครับ
แต่โจทย์จริงๆนี่คือข้อแม้ของวง Rewind คือว่าไทยเฉพาะ 80 เท่านั้นนะ
ครับไทย80
90 ยุดอะไรนะไม่เอาละ 90 นี่ผมเริ่มไปเป็นมือปืนในห้องอัด
ครับ
เริ่มเป็นโปรดิวเซอร์ไม่เอาละ
ครับ
เอาตั้งแต่
อือฮึ เอาตั้งแต่
ย้อนไปถึงรากของเราเลยดีกว่า
ตอนเด็กๆที่เราฟังมาที่เราชอบมา
ใช่ใช่แต่สิ่งที่มหัศจรรย์ได้อย่างหนึ่งคือว่า Rewind เนี่ยใช่ที่ปึ่งเขาบอกว่าเราตั้งมาประมาณปีครึ่งใช่ไหมเราต่อเพลงไปมานู่นนี่นั่นเราพอมาดู
ครับ
song list ปุ๊บเหยียบ60 เพลงแล้วตอนนี้
<laughs> ใช่
บ้าไปแล้ว
<laughs> เราเก็บเพลงไปเรื่อยเลยตอนนี้
ใช่ใช่ใช่แล้วทุกครั้งต่อเพลงเราไม่รู้สึกว่าเหนื่อยอะไรรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่มีความสุขมากๆอะไรเงี้ยก็คิดว่าแฟนคลับหรือว่าแฟนเพลงในยุคนี้นะฮะถ้าอยากมาสัมผัสเลยก็ติดตามข่าวของ
ครับ ครับ ครับ
Rewind เราเล่นเรื่อยๆรับรองว่าไม่ทำให้ผิดหวังสนุกแน่นอน
นะก็อย่าลืมรอติดตาม Rewind นะครับมีแต่ฝีมือดีๆระดับชาติกันเลยทีเดียวนะครับแต่ละคนมีประวัติอย่างโชคโชนทางด้านดนตรีครับส่วนเจฟนี่แค่ตัวเล็กๆ <laughs> ต้องขอบคุณพี่ๆครับ
ยินดียินดี
ที่ให้โอกาสเจฟแล้วเดี๋ยววันนี้เราไปสนุกกันกับ Rewind ครับ
สิ่งที่ฉันต้องการก็มี ให้เราคอยดูเสมอหากเราเผลอลืมไปแล้วหัวใจจะหาย มันคอยดูแล และรักษาดวงใจ เก็บเอาไว้จนวันที่ฉันได้คู่เธอ ทายสิเพลงอะไร อยากคมตามองทั้งคืน แล้วฝัน ถึงกัน ไม่อยากตื่นพบใคร อยากนอนอยู่ร่ำไป อย่างนี้ ทั้งคืน ช่วยกันร้องดังๆมา แต่ฝันเรา ไม่เหมือนความจริงทิ้งเราให้งงในวันรักไป กันเพียงครั้งเดียวพูดกันเพียงแป๊บเดียวยังไม่พอ
หนึ่งดวงใจหนึ่งดวงจะมอบให้เธอไว้รอ เมื่อยามสองเราต้องจากไกล หากดวงใจเลื่อนลอยฝากบทเพลงบรรเลงให้ไว้ เธอโปรดเก็บใจเอาไว้เพื่อรอ ดวงใจฉันคิดถึงเธออยู่โปรดจงรู้ดวงใจว่ายังรักกันจะกลับมาเพื่อพบเธอสุดที่รักก็ส่งใจคิดถึงหน่อยให้ฉันคลายใจลอยเศร้าจงสร้างรักเราให้มีพลัง ให้รอการกลับมา
One, two, three, four.
ถ้าอยากจีบสาวตรวจกระเป๋าให้แน่นอนก่อน อย่าด่วนใจร้อนพี่จะสอนเป็นวิชา หากจีบหญิงจะให้นิ่งต้องมีเงินตรา ถึงเวลาเธอวิ่งมาหาเรา
จูจีดูดีสูสีต้องมีเงินนะ
เมื่อมีคู่รักต้องทำคึกคักอย่าให้หม่นหมองความไม่ดีนะน้องพี่ช้ำหรือดีถึงเพียงใดก็ต้องทนอย่างงกแค่ดวงใจของต้องมองให้เห็นเช่นมาเราเป็นลูกเศรษฐีสีต้องมีในกระเป๋าไว้ตลอด
จูจีดูดีบอจีก็มีปัญหา
ชมยงเจ้าคงไม่รักเราจริง
ว้าว
เราสิเชื่อทุกสิ่ง รักจริงแต่เจ้าจำจัน รู้ไหม ใครเขาคอยเฝ้าฝัน คิดถึงเจ้าทุกวัน จำจันเจ้าไม่กลับมา โอ้ยบิน ลืมสิ้นคนท้องนา เดี๋ยวนี้เจ้าเป็นดารา เรียกหาเจ้าไม่ได้ยิน ชมยงเจ้าคงจะลืมเราสิ้น ถ้าพวกเราเอียงดิน ได้ยินแต่คำนินทา ยังจำคำรำพันเธอบอกฉันรักเราสองหัวใจมันไว้ไฟปองเคียงครองเคียงกัน แต่ยังเธอลืมรักเราเศร้าคลัน ก่อนเธอเคยให้สัญญาเธอลืมเลือน เชื่อจิตใจ งาม จึงต้องชมเกินจะคงในใจไม่หวั่นไหว โอ้ เจ้าดอกไม้ หอมจนเกินห้ามใจไม่ให้ดม หวานจะหวานหวานเกินใครใครอยากจะขอเก็บไว้และชื่นชม เพียง แค่สายลมพัดโชยกลิ่นให้ยังตรึงใจ
พี่บิ๊กเป็นไงครับวันนี้
สนุกครับมา Rewind ทีไรก็สนุกทุกทีอะครับ ก็มา Rewind มาเล่นดนตรีแบบเหนื่อยนะเหนื่อยมากเลยแต่เหมือนแบบแต่มันได้พลังงานครับมันเหนื่อยแต่มันเหมือนได้ชาร์จแบต
อ๋อ
อ่า
โอเค
ต้องบอกว่าผมเล่นอยู่ประมาณ7วงนะ ทุกวงเราก็เป็น
8 แล้ว
back เป็นอะไรก็ว่าไปนะแต่Rewindนี่มันมีความรู้สึกตัวเองเป็นศิลปินว่ะเฮ้ยแม่งมันชิบหายเลยสุดยอดสุดยอด
พี่เบิงครับ
ครับก็อย่างที่บอกนะครับ เล่น Rewind ทำให้เรานึกถึง story ที่ผ่านมาสมัยเราเด็กๆ แต่ มันไม่ใช่แค่นั้น
อืม
เรากลับได้ story ใหม่ๆ จากคนดู
อ๋อจากคนดู
เวลาเขาร่วมร้องกับเราเนี่ย
ครับ ภาพใหม่ๆที่เราเห็น
เหมือนเราร้องอยู่กับเพื่อน
อืม
ในสมัยเรียนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะครับก็เป็นความสุขของพ้วกเรา
ครับ โอ สุดยอดเลยครับนี่วันนี้พระเอกคือคนนี้ครับผม นักร้องใหม่ของวงRewindนะครับชื่อเอก ครับ ร้องเพลงครั้งแรก
ก็ ขอให้มีแค่เพลงเดียว
ฝากว่าไงวันนี้
โอ้สนุกมากครับฟินครับ
ฟินด้วยเหรอ
ฟินดีครับ
โอ้โห
<laughs> เหนื่อยแต่สนุกครับ
สุดยอด ขอบคุณครับเฮ้
เจอกันแม่
พี่สุเมธสวัสดีครับพี่สุเมธครับสวัสดีครับเดี๋ยวไม่ได้ถ่ายกับพี่เลย ไว้โอกาสหน้า ไปแล้วครับสวัสดีครับ